A N
A N มด
B bird
B bird นก
C cat.
A N A N มด B bird B bird นก C cat.
Hello everyone. My name is นิสากรพงษ์สมัครไทย Welcome to English for IT. สวัสดีค่ะ ดิฉันนิสากรพงษ์สมัครไทย ยินดีต้อนรับสู่รายการ English for IT คำศัพท์ภาษาอังกฤษง่ายๆวันละหนึ่งคำเกี่ยวกับ IT นะคะ วันนี้ขอเสนอคำว่า router router สะกดนะคะ R O U T E R R O U T E R router แปลว่าอุปกรณ์จัดเส้นทางค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ Router is a networking device. Router is a networking device. คำศัพท์วันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อยากให้ทุกคนได้ฝึกซ้อมภาษาอังกฤษกันบ่อยๆ เพื่อที่เราจะได้เข้าสู่ยุคประชาคม AEC กันอย่างมั่นใจค่ะ Until we meet again, take care and goodbye. สวัสดีค่ะ
A N
A N มด
B bird
B bird นก
C cat.
A N A N มด B bird B bird นก C cat.